พอท่านบอกกลับท่านก็ลุกขึ้นยืน
ครับ
ผมก็ก้มลงผมก็ลงจากเก้าอี้เลยก้มลงกราบท่านที่เท้ากราบท่านที่พื้น
ฮะ อืม ครับ
กราบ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 เสร็จเนี่ยท่านก็เดินลงหายไป
อืมฮะ
เรื่องมันน่าจะจบแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
แต่มันไม่งั้นสิ
ฮะ
ไอ้กลอนสองบทเนี่ย
ฮะ
มันมาอยู่ในหัวผมตลอดเวลาเลย
อืม
อนิจจาน่าเสียดาย ฉันทำชีวิตหายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
จริงนะชีวิตเราคือตอนนั้น ผมก็ สักประมาณ40แล้วล่ะอายุนะ
ครับ
เราก็มาย้อนคิดนะ เว้ยเราใช้ชีวิตมายังไงเนี่ย ใช่ไหมมันก็
อา
ตายแล้วนี่เราไม่เป็นโลเป็นพายไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราว
ครับ
อะไรเลย
ฮะ
ใช่ไหมแล้วผมก็กลายเป็นแบบเดียวกับท่านเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็คิดวนเวียนอยู่เนี่ยอนิจจาน่าเสียดายฉันทำชีวิตหายไปครึ่งหนึ่ง
อา ฮะ
ส่วนที่หายนั้นลึกซึ้งมีน้ำผึ้งบุหงาและดามาน
อืม
ตายแล้วเราทำอะไรหายไปเนี่ยเราต้องไปตามหาอะไรเนี่ยก็คิดคิดคิดอย่างเงี้ย
อืม
ไปเล่าให้แฟนฟัง
ฮะ
แฟนเขาบอกอ่ะ ถ้าเหนื่อยก็ เลิกสิ ผมก็เลยไปลาออก
อ้าวโอ้โฮ <chuckles> ลาออกจากงานเลย
ไปลาออกเดินไปที่สำนักงานใหญ่ไปบอกฝ่ายบุคคลบอกพี่ผมลาออกแล้วเขาบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นไร
ฮะ ตอนนั้นเป็นผู้จัดการสาขาหนองแขม
ใช่ถือว่าเป็นผู้จัดการที่กำลังมีอนาคตนะเพราะว่าฮะ
สาขา ใหญ่ด้วย นะ
ถ้าผมจากตรงนี้ไปเนี่ยอีกไม่กี่ปีผมก็ต้องเป็น GM
อ๋อ
ใช่ไหมจากเป็น GM เนี่ยถ้าผลงานดีจริงๆก็โอกาสได้ขึ้นเป็น
ฮะ
MD ก็ยังพอมีแต่มันมีอย่างนี้
โอ้ครับ
มันเกิดความเบื่อหน่าย
ครับ
เพราะว่าผมก็ไปมองดูคือตอนนั้นพอคิดมากๆแล้วเราก็ไปมองเราถ้าเราอยู่ต่อไปเราก็ต้องเป็น
ฮะ
GM เนาะ
ครับ
ก็ไปดู GM ปรากฏว่า GM เนี่ยเป็นคนแบบไหนทุกวันนั้นณวันนั้นนะฮะ
ฮะ
GM เนี่ยก็ต้องไปกินเหล้า กับ MD
อืม
ต้องพา MD ไปเที่ยวผู้หญิง
อื
ใช่ไหมต้องส่งสวยให้
ม
MD
ครับครับ
GM เนี่ยจะต้องมาเหมือนกับว่ากินหัวคิวกับพวกผู้จัดการพวกเด็กพวกเซลล์ทั้งหลาย
ครับ
แล้วเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยเอาไปประเคนให้ MD พา MD ไปเล่นไพ่
อืม
พาไปเที่ยวผู้หญิงพาไปอะไรเงี้ย
อืมครับ
ผมก็นึกเอ๊ะแล้วเราจะทำงั้นไหวเหรอ
อืม
ไม่ไหว
เริ่มเบื่อหน่ายชีวิตแบบนั้น
แล้วก็มองไปไกลเลยมันน่าเบื่อมากเลยนะ
ครับ
ชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่เองและ MD เป็นยังไง
อืม
MD เองก็มีหน้าที่ก็คือต้องไปเอาอกเอาใจคนที่ใหญ่ที่สุดก็คือคุณพรเทพ
อืม
พรประภาแหละ นะจะเอาใจด้วยวิธีไหนอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอาใจในวงสังคม MD ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ต้องไปเที่ยวไป
ครับ
กินเหล้าไปเล่นไพ่เล่นกอล์ฟกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอาๆๆครับ
โอ้ซึ่งดูแล้วมันไม่ไหว ก็เลยลาออก
อืม
ฝ่ายบุคคลเขาค่อนข้างแปลกใจเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยผู้จัดการที่จะเดินมาลาออกเนี่ยแทบจะไม่มี
ครับ
ส่วนใหญ่จะถูกออก
อืม ถูกให้ออก
ให้ออกด้วยเรื่องไม่ทุจริตเรื่องเงินก็จะเป็นเรื่องผู้หญิงซะส่วนใหญ่
ฮะ ครับ
กินไก่วัดอะไรพวกนี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่
อืม <laughs> สมภารกินไก่วัด
แม้แต่มันน่ากินนะพูดถึง <laughs> ถ้าคุณไปเห็นเซลล์สาวๆนะ
<laughs>
แล้วเซลล์สาวๆเนี่ยนะมันก็ฉลาดอ่ะมันก็จะรู้ว่าต้องเอาใจผู้จัดการ
อ๋อ
นึกออกไหมพอเอาใจผู้จัดการผู้จัดการก็จะส่งลูกค้าดีๆให้จะอนุมัติส่วนลดให้เยอะๆจะวิ่งเต้นหารถให้อย่างตอนเนี้ย
เออ ครับ ครับ อืม
รถที่ขาดตลาดนิสสันมาร์ชอย่างเงี้ย
ฮะฮะ
ไม่มีรถมีคนมาจองเยอะแยะแต่หารถไม่ได้
ใช่ ใช่
เซลล์คนไหนประจบผู้จัดการผู้จัดการก็จะเขี่ยรถมาให้
อ๋อ
อะไรประเภทอย่างนี้แหละ มันก็จะถูกหลอกล่อด้วยเรื่องพวกนี้
อืมผลประโยชน์ต่างตอบแทน
ใช่ถ้าใจแตกก็เสร็จ
ครับ อืม คุณอนนท์ก็เห็นว่าวิถีชีวิตแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่วิถีชีวิตที่จะทำให้ชีวิตคุณอนนท์เนี่ยมีความสุขที่แท้จริง
ใช่มันเกิดความเบื่อหน่ายเพราะกลอนสองประโยคนี่แหละทำเรื่องยุ่งเลย
ครับ ครับ เนี่ยกลอนท่านอังคารกัลยาณพงศ์นะ
ฮะ ครับ
ศิลปินแห่งชาติกวีซีไรต์ อนิจจาน่าเสียดายฉันทำชีวิตหายครึ่งหนึ่ง ส่วนที่ศูนย์นั้นลึกซึ้งมีน้ำผึ้งบุหงาและดามาน ครึ่งหนึ่งหลงเหลือในอกนี้ สั่นชีวีเสียสะเทือนสถาน ซ้ำโซ่ตรวนพันธนาการ ทรมานปานธาตุจะขาดใจโอ้โห
ใช่มันลึกซึ้งมากอ่ะ
ลึกซึ้งมากครับก่อนนี้
ไม่รู้ท่านเขียนได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหฮะ แล้วหลังจากลาออกแล้วเป็นยังไงครับ
หลังจากลาออกผมก็ไปใช้ชีวิต
ฮะ ครับ
สบายขึ้น
ครับ
รายได้ลดลง
ครับ
สงบสุขขึ้น
ครับอืม
นะแต่ว่าพอดีเนื่องจากว่าพอดีผมลาออกเนี่ยมันเหตุผลคือหนึ่งคือเบื่อ
ครับ
สองก็คืออยากจะไปหาความรู้ ผมก็เลยไปหัดขายประกันชีวิต
อ๋อ โอ้ผ่านขายประกันชีวิต
โอ้นั่นเรื่องอีกยาวไปสนุกสนานตื่นเต้นอีกยาวได้อะไรใหม่ๆเยอะแยะในความคิดอีกเยอะแยะครับ
ผมก็ได้อ่านนะครับเรื่องที่คุณอนนท์ไปขายประกันชีวิตเนี่ยแล้วคุณอนนท์เองก็เห็นสัจธรรมชีวิต
ครับ โอ้ใช่
ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยนะครับตรงนี้ <laughs> เป็นสัจธรรมสำหรับคนที่อาจจะคิดว่าเออ
<laughs>
ไปขายประกันดีไหมอะไรเงี้ยนะฮะเออลอง
เออ คือมันอย่างนี้
ฮะ
ตอนที่ผมเป็นผู้จัดการอยู่ที่นิสสันเนี่ย
ครับ
ในทุกปีเขาจะมีการรวบรวมเอาเซลล์ใหม่ เด็กที่ขึ้นมาสมัครเป็นเซลล์ของรถยนต์นิสสันเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
มาฝึกอบรมปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ครับ
นะถือว่าเป็นการอบรมเซลล์ใหม่จะอบรมเรื่องเครื่องยนต์สเปคตัวรถ
ครับ
อะไรเงี้ยเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขึ้น
ครับ
และก็อบรมเรื่องการขาย ทางฝ่ายเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะมีฝ่ายช่างฝ่ายอะไรมาอบรมให้
ครับ
สเปครถกว้างยาวเท่านี้เทคโนโลยีที่เราใส่ไปใหม่ๆเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเทคนิคการขายเนี่ยเขาให้ผมเป็นคนสอน
ครับ
งั้นผมเนี่ยมีอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นอาจารย์สอนเซลล์ใหม่ๆเซลล์นิสสันทั่วประเทศเนี่ย
โอ้ครับ
คราวนี้การไปสอนเซลล์ในมุมทั้งเทคนิคการขายเนี่ยผมก็ต้องหาความรู้ คือเราสอนก็สอนจากประสบการณ์ที่เราใช้อยู่ก็จริงเนี่ยแต่เราก็ต้องหาความรู้ใหม่ๆ
อืม อืม
เช่น สมัยนี้มันเป็นเรื่องการประมูล ถ้าขายกับองค์กรมันก็ประมูล ประมูลนี่ไม่ใช่ยื่นซองอย่างแต่ก่อนแล้วนะแต่นี่เป็น
ครับ
e-option เป็นอะไรพวกนี้ก็ต้องเทคนิคมุมมองใหม่ๆ คู่แข่งเป็นยังไง เซลล์มักจะกลัวคู่แข่งไม่รู้เป็นโรคอะไร
อืม
กลัวโตโยต้ากลัวอีซูซุกลัวอะไรพวกนี้ผมก็ต้องไปสอนต้องปรับสภาพจิตใจ
อืม
แล้วก็สอนให้ลุกไปยังไงตั้งรับยังไง
อืม ครับ
คราวนี้ความที่เราเนี่ยสนใจเรื่องเทคนิคการขาย
ฮะ
ผมจะไป take course หลายแห่งมาก อะไรที่เขาว่าดีก็ไป เสียตังค์ตั้งเยอะก็ไป
ครับ
แต่ในชีวิตผมเนี่ยผมกลัวคนขายประกัน
ครับ
คนขายประกันชีวิตเนี่ยร้ายมาก
ทำไมฮะ
เขาเดินมาตัวเปล่า อย่างดีก็มีแฟ้มมาด้วยกระดาษ2-3ใบ
ครับ
มาคุยกับเราไม่กี่นาทีอ่ะ เก็บตังค์ผมไปทีเป็นหมื่นอ่ะ
อืม ฮะ
ซื้อประกันยังครับ
อืม
ถามจริงๆซื้อประกันหรือยัง
ที่ประเภทมาขายผมแล้วผมซื้อนี่ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
หมายถึงว่ามีคนมาขายผมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเขาแต่ว่ามีประเภทผมเนี่ยเดินไปที่บูธ
ฮะ อืม
บริษัทเขาแล้วก็ไปซื้อประกันสุขภาพอันเนี้ยมี
โอ้โห
คือเราศึกษา
ฮะ
ดูก่อนแล้วว่าแล้วก็มีคนบอกด้วยว่าเออมันดียังไงเราก็ไปซื้อแต่ว่า
ฮะ
ประเภทโทรมาหาผมแล้วให้ผมซื้อเนี่ยไม่ผมไม่ซื้อ
อืม <laughs> แสดงว่ายังไม่เจอเซียน คราวนี้ผมก็มองว่าคนขายประกันเนี่ยเขามีเทคนิคการขายที่เก่งมาก
<laughs> ฮะ ฮะ ครับ
แล้วก็มีคนขายประกันคนหนึ่งเนี่ย
ฮะ
มาหาผมเลยนะ
ครับ
มาหาผม ที่ออฟฟิศเลยที่โชว์รูมเลยหนองแขมนี่แหละ
ครับ
ผมก็ดีใจมากเลย เราอยากจะรู้เทคนิคของเขาพยายามนั่งฟังตาแป๋วเลย
ครับ
เวลาเขาขายเขาเริ่มต้นยังไงวางท่ายังไงนะเขานำเข้าเรื่องยังไงอะไรเงี้ย
ฮะ อืม ครับ
คือเราไปสนใจมุมนั้น
ฮะ
เขาก็หัวเราะผม
อืม
ผมก็อดไม่ได้ถามมาถามจริงๆเหอะ เขาสอนอะไรคุณ
ครับ
บอกหน่อยสิ เทคนิคการขายต้องใช้ยังไงอะไรบอกหน่อย
อืม อืม
ว่าโอ้โหพี่มันเยอะมาก
อืม
ไม่รู้จะอธิบายยังไงเอางี้แบบพี่ไปฟังเองดีกว่าสิ้นเรื่อง
ฮะ
หนูอธิบายไม่ถูกหรอก
ครับ
ผมก็โอเค ผมก็ไปฟัง
อืม
วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีอบรมให้พวกประเภท
ครับ อืม
ไม่ใช่สายเขาเรียกพาร์ทไทม์นะฮะ
อ๋อฮะ
ก็นั่นแหละก็เลยสนใจเรื่องงานขาย
อืม
พอคิดว่าอ่ะโอเค ลาออกจากนิสสันเนี่ย เราไปหาความรู้ ถ้าวันหนึ่งเราได้ความรู้พวกนี้เรากลับมาเป็นผู้จัดการก็ได้ไม่มีปัญหาผมประวัติไม่มีด่างพร้อย
ครับ
ผมสมัครงานที่ไหนก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม
แต่ปรากฏว่าพอไปขายประกันเนี่ย มันก็ไปเรียนรู้อีกเยอะแยะเรียนรู้ไอเดียเรียนรู้เรื่อง3ช่วงชีวิตชีวิตคนเราความไม่แน่นอนของชีวิต
ครับ อืม
จริงๆเขาอยากจะสอนผมเนี่ย ให้ไปเล่าให้ลูกค้าฟังว่าอะไร
อืม
แต่ในฐานะที่ เราเคยสอนคนอื่นขายเนี่ย
ฮะ
ผมรู้สึกว่ามันต้องอินก่อน
อา
ทำไงเราจะอินกับเรื่องพวกนี้เรื่องชีวิตที่ไม่แน่นอน
ฮะ อ๋อ
ความเป็นไปของชีวิต
ครับ
ผมก็เลยไปโรงพยาบาล
ฮะ
ต่างๆโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชนอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ
ไปดูว่าไอ้ชีวิตคนเจ็บป่วยคนที่ใกล้จะตายเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับอืม
ผมก็เข้าไปดูความทุกข์นะเข้าไปดูความทุกข์โอ้แล้วมันทุกข์จริง
ฮะ อืม
ๆในโรงพยาบาลเนี่ยมันตลกนะ คนเกิดโอ้โหดีใจอยู่ตึกหนึ่งแผนกเนี้ยกุมารเวชอะไรเนี่ยเด็กเกิดใหม่โอ้ยดีใจกันใหญ่
ครับ ฮะ ครับ
อีกมุมหนึ่งก็มีคนป่วยที่นั่งรอกันเป็นตับ
ครับ
ไปดูอีกมุมหนึ่งมีพวกอุบัติเหตุหรือพวกที่ ล่อแร่มาเลยหิ้วกันมาเนี่ยชีวิตมันไม่มีความแน่นอนตื่นเช้ามายังดีๆอยู่
อืม อืม ครับ
แค่ไม่กี่ชั่วโมงนี่เลือดอาบมาเลยหิ้วกันมาโรงพยาบาลจะตายไม่ตายก็ไม่รู้
ฮะ ครับ
ชีวิตยังแขวนอยู่บนเส้นด้ายอยู่เลยและอีกพวกหนึ่งที่นอนรอความตาย
ฮะ
เป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดผมไปเดินดูหมดเลยนะ
อืม
ไปคุยกับเขาด้วย เพื่อเราอยากให้อินไง
ไปถึง ไปถึงห้องดับจิตเลยเปล่าครับ
ห้องดับจิตเคยไปมาแล้วครับแต่ว่าที่ห้องดับจิตกลับไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะไปดูนะแต่กลายเป็นคนที่กำลังใกล้แล้วอ่ะ
ฮะ อ๋อเหรอครับ อ๋อ
อันนี้เราเห็นเลยนะว่ามัน
อืม
ชีวิตมันไม่มีความแน่นอนเลยอ่ะ
อืมครับครับ
ที่สำคัญคือเงินทองที่คุณหามาทั้งชีวิตเนี่ย
ครับ
มันจะหมดไปกับการรักษาตัว
อืม
พอคุณเริ่มเป็นวันนี้คุณจะเป็นใครก็ไม่รู้นะร่ำรวยแค่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
พอบอกว่าเนี่ยคุณเจอมะเร็งนะครับ
อืม
ระยะ3แล้ว
อ๋อ
โอ้โหคราวนี้มีเงินเท่าไหร่ก็ทุ่มเทรักษาหมด
ครับ
ผมเคยเจอคนที่ฉีดยาเข็มละแสนนะ
อืม
เข็มละ 100,000 บาทอ่ะ
โรคอะไรครับเนี่ย
ก็เกี่ยวกับพวกนี้พวกมะเร็งพวกอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเข็มละแสนเนี่ยแล้ว
อ๋อ ครับ
ฉีดแทบจะวันเว้นวันนะ
โอ้โฮ
หมดเงินพอฉีดหมดเงินปั๊บ
เออ
ไม่อีกไม่กี่วันก็ตาย
ครับ อืมโอ้
<laughs>
เนี่ยครับก็คุณอานนท์ก็ออกไปเสาะแสวงหา จะเรียกว่าเสาะแสวงหา ความเป็นจริงของชีวิตนะในเรื่องของความเจ็บป่วย
ฮะ
ในเรื่องของการที่ต้อง ต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆนานานะฮะเพราะว่าตัวเองมีอาชีพที่ต้องไปคุยหรือไปเล่าให้คนทั่วๆไปที่ยังไม่เจ็บป่วยเนี่ยได้รับรู้ว่าถ้าเกิดภาวะเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีหลักประกันอะไร
ใช่
นะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมา คุยกับคุณอานนท์ต่อนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ใจเย็นๆจ้ะลูก อย่าลืมทานซองเดือก่อนไปทำงานนะลูก
นี่ค่ะคุณแม่ซองเดอเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณแม่ค่ะ
ขอบใจมากจ้ะลูก
เดี๋ยววันนี้เราเอาซองเดอไปเยี่ยมคุณยายกันดีไหมคะ
ได้สิจ้ะลูก
อืม แม่ทำอะไรอยู่คะ
กำลังอ่านหนังสือธรรมะลูก ลองปรึกษาดูสิ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการธรรมะบันดาลใจนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตาม เรื่องกรรมทันตามาหลายตอนแล้วนะฮะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุยกันเรื่องกรรมทันตา และเช่นเคยนะครับ <coughs> รายการธรรมะบันดาลใจ ก็จะแจกหนังสือกรรมทันตาให้กับ ท่านผู้ชมที่ ต้องการนะฮะ5ท่านแรกที่ส่งอีเมลมาขอที่ bunditpin@gmail.com นะส่งขอมาได้ครับทางอีเมลนะครับ5ท่านแรกนะครับก็จะได้รับหนังสือกรรมทันตาส่งให้ถึงบ้านนะครับ หรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะไปหาซื้อเองก็ได้นะครับมีจำหน่ายตาม ร้านหนังสือทั่วไปนะครับก็แจ้งให้ทราบกันนะฮะกลับมา คุยกับคุณอรนต์ต่อนะครับเรื่องของการขายประกัน
ครับ
เป็นยังไงครับทีนี้ไปเริ่มขายจริงๆแล้ว ได้ผลยังไงบ้างครับ
สำหรับตัวผมเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ตอนที่แรกๆเนี่ยมันก็ยังจับหลักไม่ถูกกันแหละ
ครับ ฮะ
นะแต่ว่าต้องไปทำความเข้าใจกับมันเอาจริงเอาจังกับมันมากเลย
ครับ
ผมใช้เวลาอยู่เป็นเดือนเพื่อตีความอ่ะ
ครับ
เพื่อตีความได้เข้าใจว่าอ๋อจริงๆขายประกันเนี่ย
อืม
มัน โดยเมนโดยความหมายที่ลึกซึ้งของมันเนี่ยคืออะไร
อืม ครับ
แล้วก็ต้องมาคิดว่าวิธีที่จะสื่อสารกับคนเนี่ยต้องสื่อสารยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า
ฮะฮะ ก็ แต่ก็ทำอยู่ระยะหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่จริงๆผมขายอยู่ตั้ง5ปีนะ
ฮะ
5ปีก็คือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ว่า
อืม ครับ
ไม่ได้ขึ้นหน่วยไม่ได้เป็นหัวหน้าหน่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเบื่อขี้เกียจมีลูกน้องมันต้องไปหาลูกน้องมาต้องมาสอนสอนให้เขาไปขายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่เอาเราขายเองดีกว่าขายเองดูแลลูกค้าเองอะไรก็แค่นี้ก็ถือว่าเหนื่อยมากอยู่แล้วครับ
อืม อืม ครับ ก็ อืม อืม ครับครับ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คุณอานนท์ได้ทำนะเรื่องของการขาย
ครับ
ประกันชีวิต
ครับ
นะฮะ
ก็ขายโดยไม่โกหก